ต่อมานะครับมาทำการจัดเรียงอุปกรณ์นะครับ ให้เส้นไกด์พันกันน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปผมก็ ลบรูมออกนะครับ delete room ออกนะครับ เสร็จทีนี้ผมก็เอา LCD นะครับ มาวาง ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรา กด L นะครับ เราก็ปิดตัว Mechanical ไปนะครับ จะได้ไม่รกสายตานะครับ ทีนี้เราก็จัดเรียงอุปกรณ์ตัวอื่นๆนะครับ อย่างนี้ตัว CPU นะครับ ผมก็จัดเรียง โอเคครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัว Connect ของ Power นะครับ เราก็ลากมานะครับ ก็ลองจัดเรียงนะครับ โอเควางให้เส้นไกด์พันกันน้อยที่สุดนะครับ วางจัดให้เป็นกลุ่มนะครับ ก็คือพยายามอย่าให้ กระโดดไปมากนะครับ T3 นะครับ เราก็มาอยู่ตรง power ถ้าพื้นที่ไม่มีนะครับ เราก็ย้ายตัวนี้ลงมาหน่อยนะครับ ย้าย LCD ตัวนี้ก็เป็นของกลุ่มของ power นะครับ เราก็มาจัดเรียงในกลุ่มของ power เราก็ลองจัดเรียงนะครับ ให้ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็กลัวเลื่อนนะครับ เราก็ ล็อกไปก่อนนะครับ ตัวอุปกรณ์เราก็เลื่อนไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้มาวางตัว R นะครับ ซ้อนได้นะครับ ก็เรียงประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับให้เส้นไกด์พันกัน น้อยที่สุดนะครับ โอเคครับเมื่อเราจัดเรียงเสร็จแล้วนะครับก็เอาประมาณนี้ให้เส้นไกด์พันกันน้อยที่สุดนะครับ